เนี่ย อาบน้ำเสร็จขึ้นไปนอนห้องนี่ นะลุงเนาะอาบน้ำเสร็จแล้วขึ้นไป มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้หือ อาบน้ำเสร็จขึ้นไปนอนบนบนห้องเย็นๆนะ นะ เป็นอะไร อุ้ย คิดถึงยายเหรอ ว้ายคิดถึงยายเหรอครับเหรอลูก โอ้โหคิดถึงยายอาบน้ำเสร็จแล้วขึ้นไปนอนบนบ้านนะ นะ อาบน้ำเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จ เฮ้ย เราก็ไปนอนบนบ้านนะอาบน้ำเสร็จเย็นๆนะ นะ นอนมานะ